ลุกขึ้นมา
ตักแก่ค่ะทุกคน
อ่า ติกาก่อน
ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการ
สี แดง
หยิบฉลากกีฬาส
สีเขียวมุสลิม
ี
ดี
<laughs> ตื่นเต้นนะคะทุกคน
นัตตินาสีเหลืองนะลูกนะ
เด็กนักเรียนตื่นเต้น ยิ่งกว่าได้ดูคอนเสิร์ต
เอาต่อไปตามเลขที่นะครับ
วรชัยจิต
ตามเลขที
วรชัย
ตา
่
ณัฐสิทธิ์
วรชัยมานี่ลูก ติตา
เอาไปไปไปเลย
เอารอใจหยิบที่แดงในที่ครูที่เธอลุกตีกับรอใจแบบนี้เอา ปั๊มกว่าที่แดงจริงด้วยใจ
แดงเหรอ
จิตตา
ไอ้นี่ก่อนนัตสิทธิ์
ณัฐสิทธิ์เหลือง
ติตาสีเขียวนะลูกนะ ติตาสีเขียว
ต่อไปปานิตาปาริดาสกาวใจ
เร็วลูกเร็วลุกขึ้นมา
ปานิ
อ้าว
ปานิก่อนเอาปานิ
อันนี้
สี
เหลือง
เหลืองปาริ
เขียวตื่นลงสีแดงนะลูกนะ
เขียวสกาวใจสีแดง
อันล่ะ
เนื้อสีแดง
อันล่ะ
ต่อไป
ไป
อัญญานิสาลีลดาลิยานา
เหนื่อยนะ เอาเร็วเร็วออกมาเลยลูกอย่าชักช้า
สามคนเร็วลูกเร็วออกมาทีละสาม
อย่าชักช้านะคะทีละ3 คน
เอาอีกคนไกลลูก
เดี๋ยวคุณครูไปห้องอื่นอีก
คนมา
อัญญานิสา
ใครหยิบก่อนลูก
ลิลดาลิยานา
อัญญานิสา สีเหลือง
ลิลดา
ไปอยู่ลูก
ลิลดาสี
แล้วก็
เขียว
ก็นิลดาสีเขียว
ต่อไปดาวิกา
เอาออกมาเลยออกมาเล
ดาวิกา ดาวิกาคนเดียวใช่ไหมมาดาวิกา
ย เอาหมดแล้วเหรอคะเนี่ย
ระหว่าง
จำหนึ่ง
สีเขียว
ไอ้ยะ
เลือกคนไหนอะไรโน่นดู ผมครับตัวต้องการคนหนึ่ง
อ้าวไหนใครได้สีอะไรกันบ้าง เดี๋ยว ใครได้สีแดงยกมือ สีแดงนะคะนี่คือสีแดงโฉมหน้าสีแดงต่อไปสีเขียว นี่คือโฉมหน้าสีเขียว สีเหลือง ไอ้ยะ นี่ต่อไปนี่เป็นสีอะไรนะสีเหลืองนะคะโฉมหน้าของสีเหลืองเธอว่าสีอะไรสดที่สุด
สีแดง
สีแดงนะคะเพราะว่าครูก็อยู่สีแดง
สีแดง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สีแดง สีเขียวต้องรักสีเขียวสู้
เดี๋ยวฉันจะดักขาเธอ ฉันจะดักขาเธอ
สีแดง
โอเคพอแล้วค่ะทำต่อเลยลูกทำงานต่อเลยค่ะ
<laughs>